ยากไปไหม ยากไหมใครว่ายากยกมือสิ ใครว่าง่าย ขี้โม้ <laughs> ฟังง่ายนะทำยากนะ <laughs> นี่แค่จะคอยรู้สึกตัวเองบ่อยๆยังยากเลยใช่ไหมชอบใจลอยใครใจลอยบ่อย เห็นไหมสารภาพแล้วผู้ร้าย ยังมาบอกว่าปฏิบัติง่ายใจลอยปฏิบัติไม่ได้นะ งั้นรู้สึกตัวบ่อยๆ นะหาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ก่อนวิธีหลอกล่อให้จิตรู้สึกตัว หาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่อยู่กับพุทโธก็ได้อยู่กับลมหายใจก็ได้อยู่กับการรู้อิริยาบถรู้การเคลื่อนไหวร่างกายก็ได้ รู้ลมหายใจออกหายใจเข้าก็ได้ รู้แล้วคอยรู้ทันจิตนะหายใจออกหายใจเข้ายืนเดินนั่งนอนจิตหนีไปคิดก็รู้จิตไหลไปเพ่งที่ใดที่หนึ่งก็รู้ ต่อไปจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้หายใจไป หายใจไปแล้วมีความสุขขึ้นมารู้ทันว่ามีความสุขแล้ว หายใจไปอีกอ้าวความสุขหายไปแล้วกลายเป็นอุเบกขาเนี่ย ค่อยๆฝึกไป เดี๋ยวไม่ได้เห็นความจริง งั้นต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่สักอย่างหนึ่งนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งถ้าไม่ทำอะไรเลยอย่ามาคุยอวดเลยทำยากนะต้องทำสักอย่างหนึ่งไม่งั้นทำไม่ไหวหรอก ทำกรรมฐานสักข้อหนึ่งอย่างหลวงพ่อใช้ลมหายใจ หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกนะจิตใจอยู่กับตัวเอง แล้วหายใจไปแล้วก็รู้ทันจิตใจไป จิตใจสุขก็รู้จิตใจทุกข์ก็รู้จิตใจดีก็รู้จิตใจชั่วก็รู้ไม่ใช่ว่าหายใจแล้วต้องสุขนะไม่ใช่ว่าหายใจแล้วต้องดีนะไม่ใช่หายใจแล้วห้ามชั่วนะ หายใจไปดีก็รู้ชั่วก็รู้สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้แล้วก็จะเห็นว่าทุกอย่างชั่วคราว นะสุดท้ายมันจะเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทุกอย่างนี้ชั่วคราว เนี่ยเข้าใจธรรมะเบื้องต้น รู้ต่อไปแล้วก็จะเห็นเลยว่า มีแต่ทุกข์ ยิ่งรู้ทุกข์ยิ่งมีความสุขนะ อย่าไปกลัวบางคนบอกกลัวรู้ทุกข์มากๆนะจะเครียด จะมีความทุกข์จะจมในความทุกข์ไม่จมหรอก ยิ่งรู้ทุกข์ก็ยิ่งมีความสุขเพราะจิตมันคลายออกจากโลกคลายออกจากทุกข์ ยิ่งฝึกยิ่งมีความสุข แต่ความสุขเป็นของแถมนะ ไม่ใช่ของเป้าหมาย เป็นแค่ของเล็กๆน้อยๆความสุข เป็นแค่ของแถมเท่านั้นความดีก็เป็นแค่ของแถมความสงบเป็นของแถม ความดับสนิทแห่งทุกข์เป็นของจริงที่เป็นเป้าหมายหลักของเรา ถ้าได้ตัวนี้แล้วนะมันสุขเอง มันดีเองมันสงบเอง อัตโนมัติ ยากไหม คราวนี้รีบตอบว่ายากไว้ก่อนกลัวถูกว่า หลวงปู่ดูลบอกมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ยแสดงว่าไม่ปฏิบัติสิถึงว่ายาก ถ้าปฏิบัติเราไม่ยากหรอกค่อยฝึกเอานะ แต่ละวันทำทุกวัน ค่อยๆฝึกไปให้มันใกล้ มรรคผลนิพพานเข้าไปทุกวันทุกวัน ปล่อยจิตล่องลอยให้ใกล้ความตายเปล่าๆไม่มีประโยชน์ ในโลกทำมาหากินอะไรทำไปมีหน้าที่อะไรทำ เราต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนี่เป็นงานชั่วคราว เพราะอะไรชั่วคราวตัวเราก็ชั่วคราวครอบครัวเราก็ของชั่วคราว แต่งานที่แท้จริงในวัฏฏะในสังสารวัฏเนี่ยคืองานยกระดับใจให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ นี่คืองานหลักนะ งานอื่นๆเป็นแค่อาศัยเท่านั้นเองทำมาหากินได้เงินมาเอาไปใช้ ถึงเวลาก็ต้องไปทำงานอีกหาเงินมาก็ใช้หมดไปอีก ก็แค่ดำรงชีวิตอยู่ไปเท่านั้นเอง พออยู่พอกินได้ก็ดีแล้วล่ะ ทุกวันนี้พออยู่พอกินยังลำบากเลย พออยู่พอกินได้ก็ดีแล้ว แล้วก็พัฒนาใจของเราให้ดี ถ้าใจเรามีความสุขนะต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตไม่หวั่นไหวหรอก จะแก่จะเจ็บจะตายจะพลัดพรากจากสิ่งที่รักจะเจอสิ่งที่ไม่รักไม่หวั่นไหว ฝึกนะ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วได้แต่เชียร์ พอสมควรแก่เวลา